สวัสดีครับหนุ่มสุรินทร์ชาแนลมาแล้วครับ สวัสดีครับพี่น้องทุกทุกท่านสวัสดีแมวบางโปนทุกครุกคุณเนียบัด มาเด้อกินข้าวนำกันพี่น้องมื้อนี้แม่บ้านเพิ่นจัด น้ำตกหมูให้กินพี่น้องมาครับแซ่บๆนำกันครับผมนี่ครับผักเข้าก็มีสลัดนะพี่น้องที่แม่บ้านเพิ่นปลูกข้างล่างนะครับผักชีที่เพิ่นปลูกไว้นะครับข้างล่างพี่น้องก็มีถั่วเกาหลี นิดๆหน่อยๆ แล้วก็พริกสดพี่น้องนะครับปลูกข้างล่าง แล้วก็มี หอมหัวใหญ่พี่น้องแม่บ้านเพิ่นซอยๆมาให้ของหมักพี่น้อง น้ำตกหมูพี่น้องมาแซ่บๆนำกันกับหนุ่มสุรินทร์ครับผมโมเดอร์แมวบางปูนโอบายนังน้ำตกจรูกบาท การจะงานพังเนียบาทนังหนุ่มสุรินทร์ พี่น้องข้าวเหนียวเฮาก็คือเก่านะครับผม นี่ครับข้าวเหนียวคือเก่าพี่น้องมาแซ่บๆนำกันครับบ่เบาหลายพี่น้องขออนุญาตไว้ข้างล่างนะครับเนาะ แซ่บๆนำกันกับหนุ่มสุรินทร์พี่น้อง น้ำตกหมูพี่น้องแม่บ้านจัด ชุดใหญ่ให้คือเก่าพี่น้อง แซ่บๆนำกันครับผมนี่ครับเยิ้มๆแซ่บๆติดมัน อืม อืม แซ่บมาก ติดมันเนาะ ช่วงนี้เกาหลีก็ลมหนาวมาแล้วพี่น้อง อืม อืม อืมแซ่บหลาย หอมใหญ่แซ่บครับ อืม ผักชีกำลังงามพี่น้อง ปลูกไปกินก่อนหิมะสิมาครับเนาะ สลัดขมแซ่บมาก อืม ขออนุญาตใส่มือพี่น้อง อืม อร่อยมาก หมูติดมันพี่น้อง เต็มปากเต็มคำ เป็นสมองดีครับ จำ จำน้ำ โอ้ อืม ติดมันแซ่บมากพี่น้อง จำน้ำเว้ย ชีส อืม อืม แซ่บมากขม สลัดขมเนาะ ของหมัก แซ่บเหมือนกันครับผม ตกหมูพี่น้อง เชื่อม อืมแซ่บมาก บ้านเฮามีบ่บุพี่น้องแต่บ่แซ่บนะครับกินกับป่นกับลาบก้อยซอยแซ่สลัดขม ใครที่มักรสชาติขมๆแซ่บ อือหือแซ่บมาก เอาเนี่ยทำงานคือเก่าพี่น้อง เกือบเต็มมาเลย เหลืออยู่สองห้อง ขึ้นสมอง โอ้โห อืม แซ่บหลายพี่น้อง สีอ่อนๆเข้ากันมาก กับหมูติดมันให้น้ำตกพี่น้อง อืม มันอร่อยมากพี่น้องเอ้ยแซ่บแซ่บ พี่เจ้าจอดแซ่บหลาย ขมๆพี่น้อง กระเทียม ติดมันพี่น้อง มัน อืม ครับ จากเรื่องนิ้วพี่น้อง ดูดนิ้วเลย แซ่บหลายพี่น้อง ขออนุญาตเช็ดปากก่อน ครับผมก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้กำลังใจหนุ่มสุรินทร์ด้วยนะครับผม พบกันคลิปหน้าพี่น้อง สวัสดีครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดติดตาม ให้หนุ่มสุรินทร์ ชาแนล ด้วยนะครับ